Luxury Wow สนับสนุนโดย All New Camry the new icon of elegance.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พบกับลูกแก้วเช่นเคยนะคะ ในช่วงของ Luxury Wow ค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวหรูเลิศอลังการระดับ High-end และวันนี้ก็เช่นกันนะคะ ขอเอาใจผู้ที่มีไลฟ์สไตล์ที่ชื่นชอบในการขับรถ และชอบการเดินทางค่ะ กับยนตรกรรมสุดหรูนะคะ ภายใต้คอนเซปต์ว่า Jet on Ground นั่นเอง ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยด้วยค่ะ กระซิบบอกกันหน่อยค่ะว่างานนี้เนี่ยนะคะ มาพร้อมกับความสะดวกสบาย รับรองว่าถูกใจนักเดินทางกระเป๋าหนักอย่างแน่นอน เดี๋ยวตามลูกแก้วเข้าไปชมข้างในเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะลูกแก้วก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายของเรานะคะ คุณเอกเอกวิทย์รุ่งกิจวรเสถียรนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ลูกแก้วขออนุญาตเรียกคุณเอกนะคะคุณเอกคะปกติแล้วเราจะเรียกรถแบบนี้ว่ารถบ้านจริงๆแล้วเขามีชื่อเรียกแบบเป็นทางการไหมคะ
นะฮะยินดีครับ ก็มีสองสามชื่อนะครับ
ค่ะ
แต่หลักๆเลยก็จะบางบางคนเรียกมอเตอร์โฮมแต่ถ้าที่ที่ในต่างประเทศใช้จริงๆ
อืม
เรียกว่า อาร์ วี
ค่ะ อันนี้มาจากอะไรเอ่ย
ก็ เอ่อ recreational vehicle หรือ
อืม
ถ้าแปลเป็นไทยง่ายคือรถยนต์เพื่อสันทนาการ
แล้วอย่างนี้รถคันนี้นี่มีความพิเศษยังไงบ้างพอจะบอกให้เราฟังได้ไหม
เอ่อตัวความพิเศษของ Airstream ตัวนี้เราเรียกว่ารุ่น Interstate Interstate เนี่ยไฮไลท์ของเขาคือมันเป็นการรวม ข้อดีของแบรนด์รถยนต์ สอง แบรนด์เข้าไปด้วยกันระหว่าง
ค่ะ
Mercedes-Benz
ค่ะ
Mercedes-Benz เนี่ยก็คือผู้ผลิตตัวถังเครื่องยนต์แล้วก็ตัวรถทั้งหมด ส่วนทางแบรนด์
อืม
Airstream เองเนี่ยเขาเอามาในเรื่องของการ decoration คือการตกแต่งการออกแบบ
ค่ะ อย่างนี้เรื่องของห้องแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนี่เป็นยังไงบ้างคะอยากเห็นจังเลย
อ๋อ ก็ลองเดี๋ยวเรียนเชิญด้านในดีกว่าครับผม
โอเคได้ค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือภายในของรถนะคะ เข้ามานั่งแล้วมันสะดวกสบายมันครบครันมากเลยให้คุณเอกอธิบายหน่อยดีกว่าว่าฟังก์ชันในรถมีอะไรบ้าง
ก็หลักๆนะครับถ้าเป็นรถที่เป็นประเภท
ค่ะ
อาร์ วี เนี่ยแน่นอนเลยอย่างแรกก็คือตัวเบาะที่นั่งเนี่ยมันยังต้องสามารถปรับเพื่อจะปรับมาเป็นเป็นเป็นที่นอนหรือเป็นอะไรได้
ปรับได้แน่นอน ค่ะ
อันนี้คือส่วนฟังก์ชันหลักส่วนที่หนึ่งก่อนนะครับผมส่วนที่สองห้องน้ำ
ค่ะ ห้องน้ำน้อยตรงนี
อ่าฮะจะมีห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำเนี่ยจะมีทั้งเอ่อเปียกแห้งเลยในตัวรวมกันอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเรื่องของของชุดครัวหรือสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่น
้อืม ค่ะ
อย่างอันเนี้ยเราเลือกมาสำหรับในประเทศไทยเราก็คงไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหติดตั้งเตาแก๊สมาเราก็คงใช้เป็นไมโครเวฟเป็นตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของตัวซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็สำหรับเมืองไทยอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยแอร์ปรับอากาศ
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่านะครับผมแล้วก็พวกระบบมัลติมีเดียต่างๆ ก็จะมีชุดทีวีอยู่ สอง จอด้านหน้าด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารทั้งสองส่วน
ค่ะ อ๋อ ดูสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วส่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี่เป็นยี่ห้ออะไรคะ
เออเป็นดีไซน์ของเขาเช่นกันครับคือสำหรับแบรนด์ Airstream ของเราเองเนี่ยคือเขาเขาดีไซน์สำเร็จรูปมาหมดแล้วคราวนี้อ่าลูกค้าสมมติว่าอยากได้
อืม ค่ะ
Airstream สักหนึ่งคันอ่าจะจะทำอะไรกับเขาได้บ้างคือสิ่งที่ทำได้อย่างแรกเลยก็คือโอเคสีภายในเราเลือกได้
อืม
เราสามารถเลือกสีเบาะหนังเนี่ยได้ทั้งหมดสองเฉดก็จะมีเฉด
ค่ะ อาเลือกสีได้แล้ว
ใช่มีเฉดนี้เป็นเฉดสีครีมเป็น Oyster แล้วก็มีเฉดสีดำเป็น
ค่ะ
black อีกเฉดหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราเลือกได้ก็คือสีเฟอร์นิเจอร์
อืม ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ภายในที่เป็นไม้ทั้งหมดนะครับผม
มาถึงอีกหนึ่งอย่างค่ะ ถ้าเป็นรถบ้านแบบเนี้ยต้องใช้ทั้งน้ำทั้งไฟ
อือฮึ
ใช่ไหมคะในการอำนวยความสะดวกต่างๆ
ครับผม
อันนี้ใช้เอ่อระบบยังไงบ้างคะ
อ่ามาที่น้ำก่อนเลยน้ำเนี่ยอย่างแรกก็เขาจะมีถังเก็บน้ำซึ่งเราสามารถเติมน้ำได้เขาเรียกเป็น
ค่ะ
fresh water หรือเป็นน้ำดีเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมมีถังเก็บอยู่ข้างล่างประมาณ ร้อยยี่สิบ ลิตร
ร้อยยี่สิบ ลิตรค่ะ
ใช่นะครับผมเสร็จแล้วมันก็จะมีถังระบายของเสีย ซึ่งในการส่วนของระบายของเสียเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น สอง ส่วนคือจะเป็นเอ่อเป็น black tank อ่าแล้วก็เป็น grey tank
อืม Black Tank ค่ะ
สมมุติว่าเราใช้น้ำดีในการล้างจานหรือล้างมือ
อ๋อ ค่ะ
น้ำเนี่ยเราจะยังไม่ทิ้งเลย จะถูกไปเก็บอยู่ในถังที่เรียกว่า grey ก่อน คราวนี้เวลาเราไปใช้เรื่องของสุขภัณฑ์ละอ่านะครับผมไอ้ตรงนั้นนะค่อยเอาน้ำจาก
อ๋อ ค่ะ
grey เนี่ยมาใช้แล้วค่อยลงไปเป็น
อ๋ออ๋อ
black เพราะอันนี้มันก็มีเรื่องของส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเขาเรียกว่าบริหารจัดการทรัพยากร
ถูกต้องดีมากเลยหมุนเวียนการใช้น้ำที่ยังไม่ได้สกปรกมากก็เอามาใช้ได้อีกค่ะ
เออ ใช่ ใช้อีกส่วนถ้าเป็นเรื่องของระบบไฟไฟเนี่ยตัวนี้มีใช้งานอยู่ สาม อย่าง ก็คือหลักๆก็คือจากระบบไฟที่ต่อตรงมาจากข้างนอก
ค่ะ
นะครับส่วนที่สองมีแบตเตอรี่คราวนี้ถ้าเกิดกรณีเราใช้งานหนักๆอย่างเช่นระบบไฟที่ใช้ load เยอะๆอย่างเช่นแอร์อย่างเงี้ยไมโครเวฟเรามีเครื่องปั่นไฟมี gen มี
ค่ะ เครื่องปั่นไฟ
generator เกาะอยู่ที่ข้างใต้ห้องรถ
อืม เดี๋ยวขอถามหน่อยค่ะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับใช้งานได้กี่คนคะ
ถ้าถ้าพักผ่อนนะครับผมเตียงเนี่ยนอนได้อยู่ประมาณสามท่านอ่าแต่ถ้าตัวรถนั่งนั่งจริงๆเลยเนี่ยถ้านับตามตำแหน่งที่นั่งเนี่ยมันจะได้ประมาณเก้า
อืมสามท่าน นั่งค่ะ พูดถึงเรื่องของการขับขี่มั่งดีกว่า ต้องมีทักษะอะไรพิเศษไหมคะรถใหญ่มาก
ถ้าเคยเคยใช้งานในเรื่องของรถตู้หรือมีทักษะในการใช้งานรถตู้อยู่แล้วบ้างเนี่ยผมว่าไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยมันมาเกียร์อัตโนมัติด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้นเกียร์ออโต้มันแน่นอนสะดวกสบายพวงมาลัย
ค่ะ
power คือระบบที่มันเป็นเรื่องของช่วยเหลือในการเรื่องของการขับขี่ครับเรา
ง่ายเลยค่ะ
เราก็เลือกฟังก์ชันมาให้ให้ใช้งานได้ให้สะดวกที่สุด
แล้วสำหรับรถคันนี้ที่มีฟังก์ชันแบบเด็ดขนาดนี้แล้วก็สวยงามขนาดนี้ขอทราบถึงมูลค่าค่ะ
ก็ราคาเรามีสองเวอร์ชันคือไอ้ตัว
ค่ะ
Interstate เนี่ยมันจะมีเวอร์ชันที่แตกต่างกันก็คือจะเป็นเรื่องของความยาวก็
อืม
ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดเมตร
เจ็ด เมตร
อ่าแล้วก็ตัว Extra Extra Long เนี่ยมันคือ เจ็ด เมตร สี่สิบ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าตัว เจ็ด เมตรเนี่ยเริ่มต้นที่ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้า
สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าค่ะคุณผู้ชม
อ่าฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัว Extra Long ก็อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านห้าแสนเก้าครับผม
ค่ะ ราคาว้าวมากจริงๆ แต่ดูจากฟังก์ชันต่างๆนี่คุ้มค่ามาก
อ่าฮะ
นะคะ คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าหรูหราสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เหมือนกับ Jet on the ground จริงๆค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอกมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรา แล้วก็ให้ข้อมูลดีๆวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับพี่หนิงสไรฉัตรและแขกรับเชิญคนพิเศษใน Jet Set Life เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
เวลาคิดมันมาจากหัวใจฮะมันมันไม่ได้มาจากสมอง
ค่ะ อืมอืมอืม
เอิ่มสถาปนิกเก่งๆหลายท่านมาดูก็บอกว่า โอ้โหอาร์ต ผิด ทฤษฎีหมดทุกอย่างทุกข้อเนี่ยผิดหมดเลย